รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบรู้รอบตัว รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าวบอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงานเรื่องเรื่องชาวบ้านบอกเก้าเล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบรู้รอบตัว
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย
รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าวบอกเก้าเล่า
ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด ปูนอินทรี
เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบอกเก้าเล่าสิบค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่เลยครับ Agaligo Yoga นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่
ค่ะ เบลคอนโด
ถูกต้องแล้วนะครับ ที่ตึกเบล
ไม่ใกล้ไม่ไกล
ใช่แล้วชั้นหนึ่งนี่เองนะครับแล้วก็สามารถเดินทางได้สะดวกมากนะครับ
นะคะ ถูก
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟใต้ดิน หรือว่าถ้าเกิดใครนะครับ ขึ้นทางด่วนก็ลงมาที่ทางด่วนพระรามเก้าได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ถ้าจะมาทางรถยนต์ก็เลี้ยวเข้ามาตรงแยกอสมทเท่านั้น
อืม ครับผม
ก็ถึงแล้วนะคะ
อยู่ด้านหลังเซ็นทรัลพระรามเก้านี่เองช้อปปิ้งเสร็จ่ปั๊บนะครับ
ใช
ก็มาที่ตึกเบลนี้ครับ มาสาสามารถมาเรียนโยคะได้ด้วย
แต่ว่าที่นี่ไม่ได้มีเรียนโยคะอย่างเดียวนะคะมีการสอนฝึกจิตดูสมาธิดูจิตตัวเองด้วย
อืม อืม ทำสมาธิที่นี่เลยเหรอ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าที่สำคัญก่อนหน้านั้นคือเจ้าของอะเด็ดมาก
ครับ อืม เด็ดยังไง
เพราะว่าเพิ่งมาฝึกโยคะตอนอายุห้าสิบกว่าๆเออ
อุ้ยห้าสิบกว่าเรียนโยคะได้ด้วยเหรอ
แต่ตอนนี้นี่เป็นอาจารย์แล้วนะคะ
ครับผม
จะเป็นใครนั้นตามพวกเรามาเลยค่ะ
เข้าไปเลยครับ Agaligo Yoga ว้าว
อากาลิโก อุ๊ย
สวัสดี
โยคะสวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ับต้องบอ
อากาลิโก
ะ
กว่าบรรยากาศดูสะอาดสะอ้านมากเลยนะคุณนุ้ยนะ
ยินดีต้อนรับ
ใช่แล้วค่ะอุ้ยตายแล้วมีคอร์สเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อืม
ตอนนี้มีโปรโมชั่นหลายรายการเลยนะครับทั้ง
เออ ครับ
fly ทั้งโยคะ หรือว่า
อ๋อ
ผมอยากได้คอร์สแบบคนที่ไม่เคยเรียนมาก่อน ไม่มี basic มาก่อน แล้วสามารถบินแบบนี้ได้ไหมฮะ
โอ้โห ตอนนี้เรามี
อยากจะบิน
อยากจะลอง
เรามีเรามีเรามีคอร์ส basic มากมายให้ให้ให้น้องโด่งเลือก
เออ
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนุ้ยว่าชุดยังไม่ได้
ครับ โอ้ ชุดเนี้ย
ที่นี่มีมีชุดให้เลือก
นี่มีชุดเอาไหมครับ
โอ้ยไหนไหนไหนคะไหนคะไหนคะ
เฮ้ย ว้ายเฮ้ย ชุดนี้ผมจะใส่ได้จริงเหรอนุ้ย
เฮ้ยโอเค
แต่แล้วมีขึ้นสูง
นุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโหเนี่ยแจ็คเก็ตหลุดไปเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปลองเล่นดู
เดี๋ยวเราต้องไปเจอเจ้าของก่อน
ไปเจอเจ้าของเขาด้วยเดี๋ยวสงสัยชุดคุณพูดไปคุณพูดไปนี่
เออต้องใส่ชุดก่อนเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีกฎระเบียบว่าเออต้องใส่ต้องนะเฮ้ยได้ได้ นี่จัดนมหน่อยจัดนมหน่อย
คุณนุ้ยครับ
เอานมออกมา
โอ้ ไม่เดี๋ยวนี่คือชุดเล่นโยคะที่นี่เหรอครับ
นี่ นี่ ใช่
จริงเหรอสุยาลาหลอกหรือเปล่า
เฮ้ย เปล่าจริงๆอะข้างล่างอะผิด
งั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนข้างล่างก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งคุยกับเจ้าของเขา
โอเค แต่ข้างบนเหมือนเดิมนะ
ข้างบนเออก็ชุดนี้ครับผมไปไปจัดให้เลยว้า
ไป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  อุ้ยสาวคนไหนกำลังออกกำลังกายสวัสดี
โอ
โอ้ย
ค่
้
เห็นเบื้องหลังเราเลย
ะ
อุ้ยเดี๋ยวครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ป้าป้าจีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้ตอนมาถ่ายละครกันอยู่เหรอครับป้า
อื้อหือชีวิตจริง
ฮะ โอ้ย
นี่แหละค่ะคือเจ้าของอากาลิโกโยคะค่ะ
ว้าย เอ้าป้าเพิ่งรู้โอ้โห
โอ้ยยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยคุณนุ้ยบอกว่าจะพามาหาเจ้าของผมเจอหน้าป้าผมนึกว่าเรากำลังถ่ายทำละครอยู่ซะอีก
ใช่ไหมหน้าหรือ
ไม่ใช
เออ
ฉ่ำประมาณเนี้ยนะ <laughs> เออ
่ ป้าจีค่ะถามนิดนึงว่าที่นี่เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เราเห็นด้านนอกเขาบอกว่ามี
อืม
ค่ะ
ทั้งโยคะแล้วก็มีทั้งโยคะฟลายด้วย
ใช่
สำหรับห้องนี้นี่คือเอาไว้สอนอะไรอะคะป้าจี
อืมอันเนี้ยนะคะก็คือห้องที่ไว้สำหรับโยคะ
อ่า
นะแล้วโยคะที่ป้าเอ่อสอนกันที่เนี่ยนะคะก็จะมีหลายรูปแบบก็
อืม ค่ะ
ครับ
จะมีทั้งโยคะร้อนเงยหน้าขึ้นดูเราใช้รังสีอินฟราเรดในการให้ความร้อนเดิมเนี่ยที่เราเคยคุ้นเคยกับโยคะเนี่ยโยคะร้อนเนาะ
อืม อืม อ๋อ
เขาเหมือนเขาใช้
ก็จะ ลมร้อน
ใช่ใช้ลม
อ่าอ่า
blow
ร้าน
อ่าอ่า
มาเป็นฮีเตอร์ใช่แต่ว่าอันนี้เนี่ยพอเราเห็นประโยชน์ของรังสีอินฟราเรดใน
ใช่ใช้ลมร้อนค่ะ
ครับ
การดูแลเรื่องกายภาพบำบัดได้ด้วยก็เลยใช้อันนี้
อืม
ขับพิษร้ายต่างๆในร่างกายออกมา
โอ
ผ่านออก้มาทางเหงื่อแล้วก็ดีมากเลยกับ
โอ้ยดีจังเลยป้าจี
circulation ในร่างกายของเรา
ค่ะ ห้องนี้ก็คือโยคะร้อนได้
อืม โยคะร้อนแล้วก็มีโยคะเอ่ออุณหภูมิ
เออ
อ
ปกติมีหื
อืม
ม
ยินโยคะคือโยคะที่อยู่ในท่าเนี่ยสามนาทีถึงห้านาทีเป็นโยคะที่ทำช้ามากเพื่อให้ร่างกายของเราเหยียดแล้วยืดแล้วก็ผ่อนคลาย
ครับ
อืม
เออไม่กดไม่ฝืนแล้วก็จะดีสำหรับร่างกายของเราส่วนไหนที่บาดเจ็บเพราะว่ามันไม่
อื ม
กดไม่กระแทกไม่กดไม่กระแทกค่อยๆผ่อนคลายไป
ค่ะ
อืม
แล้วก็มี flow สำหรับคนที่ฝึกไปแล้วระดับหนึ่ง
ครับ
อืม
เออ
flow นี่คือต่อเนื่องต่อเนื่อง
อืม
คือคนคน
ต่อเนื่อง
ไหลลื่นไป
ที่ผ่านขั้นเหมือน basic ไปแล้วอย่างนี้นะครับป้าจี
อ่า basic ไปแล้วแต่ว่าจริงๆเนี่ย
อืม
อ๋อ
เราเน้นย้ำเรื่อง basic
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะเอ่อถ่ายเอ่ยอะไรอะฝึกไปได้มากมายขนาดไหนก็ตามหยุดไปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัวก็แข็งอย่างเดิมเพราะโยคะเนี่ย
อืม เออจริงครับเมื่อกี้ผมลองยืดดูแล้วยืดได้แค่นี้เองป้าครับ
ต้องทำตลอด อืม
ดูสิครับ
อืม
งานเนี้ยผมว่าดูป้าดูป้าโอ้โห
นี่แล้วดูป้า หุย โห
เพราะฉะนั้นต้องทำตลอดพอทำตลอดเนี่ยร่างกายของเราก็จะเหยียด
ไป
เออ
ยืดได้ดี
คนท้องอยากทำบ้างจังเลย
นะฮะ คุณคุณท้องด่าดีกว่าครับคุณท้องโอ้โหด่า
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ห้ามทำเหรอ
รีบด่าเลยดีกว่า
อ๋อ
เอาอย่า
ครับผม
เดี๋ยวศีรษะลูกออกมา
ทำเหรอ
นะ
เอางี้
เดี๋ยวยังมีห้องอื่นกันอีก
ยังไม่ไม่ได้มีห้องนี้มีห้องอื่น
ค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราให้คุณป้าเนี่ยลองพาไปเดินชมบรรยากาศแล้วก็สถานที่อื่นบ้างดี
ค่ะ
ใช่
กว่า
ได้
รวมถึง
นะ
ค่ะ
อยากถามว่าเอ๊ะทำไมที่นี่ต้องชื่ออากาลิโกจุดเริ่มต้นที่นี่เป็นอย่างไรและที่สำคัญที่นี่ยังมีเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้อีกด้วย
เออ ได้ครับ โอ้
ใช่ใช้ห้องนี้เลย
ฝึกจิตได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ถูกต้องห้องนี้เลยไว้ต้องมา
เอาละครับ ได้ครับป้าจิงั้นเดี๋ยวเราไปชม
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยว
ห้อง
บรรยากาศก่อน
ป้าพาไป
เนาะ
ป้า
ห้องโน้น
ค่ะ
จินำไปเลยครับ
ค่ะ
วันนี้มดดำจะพาไปเที่ยวเมืองที่ขึ้นชื่อว่ามีเกาะมากถึงหนึ่งร้อยห้าเกาะและเป็นดินแดงริมทะเลอันดามันนั่นคือจังหวัดสตูลครับเมื่อพูดถึงสตูลทุกคนต้องรู้จักอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตาเป็นอุทยานทางทะเลแห่งแรกและใหญ่ที่สุดของประเทศไทยซึ่งองค์การยูเนสโกได้ประกาศให้เป็นมรดกแห่งอาเซียนที่เขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตามีเกาะน้อยใหญ่จำนวนมากครับหนึ่งในนั้นก็คือเกาะหลีเป๊ะเกาะที่มีน้ำทะเลใสสีเขียวมรกต ที่ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเกาะหินงามเกาะที่มีหินรูปร่างแปลกตาไม่เหมือนที่ไหนซึ่งเชื่อว่าหินสวยๆเหล่านี้มีที่เกาะหินงามเพียงที่เดียวบนโลกนี้ครับถัดมาคือเกาะไข่เกาะเล็กๆที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นคือซุ้มรักนิรันดร์ครับซุ้มหินเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเชื่อกันว่าหากคู่รักใดได้รอดซุ้มนี้แล้วจะมีความสุขเคียงคู่กันชั่วนิรันดร์เลยอีกที่ที่พลาดไม่ได้หาดหอขาวเป็นหาดที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใครเพราะทั้งหาดเต็มไปด้วยเปลือกหอยทั้งหมดไม่มีทรายซักเม็ดและถ้ำเลสเตโกดอนเป็นถ้ำที่มีลักษณะคล้ายอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยใครที่ชื่นชอบทะเลต้องไม่พลาดจังหวัดสตูลครับ ไทยเที่ยวเที่ยวไทย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ